สวัสดีครับผมเพชรพูนทองครับ มาดูการยก เล้าไก่ครับ นี่ โอ้ ยกไหวไหมครับนี่ วันนี้ว่างครับโจทย์3 วัน 4 วันแล้วครับไม่มีงานทำ เลยเอา ทำเล้าไก่ไว้เลี้ยงไก่ ไว้กินครับ กลัวจะอดตายหน้าฝนครับช่วงนี้ก็หมดงานแล้วนี่ เอามักไฟของเราครับ มักไฟซุปเปอร์ตัวร้อยครับ มาดูจะยกไหวไหม โอ้ เอา มีสะดุ้งนิดนึงแล้วครับไม่ใช่มันจะพังหมดนี่เนี่ย เอาลองใหม่ลองใหม่ เอา ขึ้นไหม ขึ้นไหม เอาโอ้เอาพังหมดแล้วครับพังหมดแล้วพังหมดแล้ว โอ้มันติดดินครับ โอ้โห โอ้ยังครับยังไปได้ครับ อ่ะค่อยๆถอยก่อน อันตรายครับนี่ ซีลกระบอกไม่อยู่ครับน่าจะไฟเบอร์เสียครับมันลงเองครับมันลง ต้อง control มือเรื่อยครับต้องเล่น control ครับ โอ้โหอันตรายครับ ว่าจะรื้อ ขี้เกียจรื้อครับรื้อกว่าจะได้ทำใหม่โอ้เลยเอายกไปทางอย่างนี้เลยครับ อ๋อ ว่าไงไหวไหม โอ้ เอาจะพังหมดไหม ได้เป็นเล้าไก่ไหมเอา ตรงนี้มันไกลบ้านครับหมาเอาไปกินหมด ทำที่ใหม่ก็เอาใกล้ๆบ้านหน่อย ก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับไกลหน่อยก็แต่พอมองเห็นครับตรงนี้มันไกลครับ เอา ไอโอ๊ตระวังเลยโอ๊ต อันตรายครับ อันตรายครับนี่โอ้ โอ้ยตายเลย <laughs> โอ้ สงสัยจะไม่ถึงแล้วมั้งครับนี่ เอาดูกันไปเรื่อยๆครับ ยกลงยกลงอยู่นั่นแหละครับนี่ดูถอย เอาถอยไปเรื่อยๆก่อนครับ ที่มัน โอ้ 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 อ้าว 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 โอ้ ลอย <laughs> ลอยขึ้นอย่างสูงเลยครับ โอ้ย หมุน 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 เอาโดนนู่น อ๋อว่าไง ว่าไง ว่าไง ไหวไหม คอยหมุนตัวได้ก่อนครับ เมื่อกี้ติดไม้ข้างหลังนู่น เอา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  โอ้ หนักเหมือนกันครับนี่ เสา6ต้นนู่นนะ เอา ที่ลืมคิดครับ ว่าจะยกใส่เทเลอร์คงจะสบายแล้วครับ เดี๋ยวค่อยไปยกลงทีหนึ่งครับนี่ยกเดินอันตรายมาก หมุนได้แล้วครับหมุน หมุนก่อนครับหมุน เกือบพังหมดแล้วครับ อ๋อ ช่วยกันประคองครับ อ๋อเอาเดินหน้าได้แล้วคราวนี้ โอ้โหเริ่มโก่งตรงกลางแล้วครับ จะถึงที่ไหม ติดตามดูกันไปเรื่อยๆครับ คลิปนี้ยาวหน่อยนะครับคลิปนี้ โอ้ อะไรไม่รู้ครับระนุงตรงนั่งมากเลย นี่ครับหมายังงงครับนี่ทำอะไรกันเราเนี่ย ไปเรื่อยๆครับค่อยๆไป ระยะทาง50 เมตรครับ เอา ไปได้ครับไปได้ แม่มักไฟเราสีสันยังสวยงามอยู่ครับ 5,000 ชั่วโมงแล้วครับคันนี้ โอ้ลอยสูงครับ นี่ครับรู้สึกว่าจะถูกตรงกลางแล้วนี่ <laughs> เอ้าโซ่จะหลุดหรือเปล่า ไปเรื่อยๆได้ครับเอา เกือบถึงที่หมายแล้ว เอาอีกแล้วครับ <laughs> อีกแล้ว โซ่เคลื่อนครับ โอ้วิ่งกันกระจายเลยนะ <laughs> โอ้ วีลั่นครับวีลั่น โอ้จะหลุดหมดแล้วครับ ค่อยๆไปค่อยๆไป โซ่หลุดครับอันตรายครับต้องถอยก่อน นั่นนะครับมันลงไปอยู่ กับสลักแล้ว ไม่เป็นไรครับไปเรื่อยๆก่อนเอา โครงสร้างเกือบหลุดหมดแล้วครับ โอ้อีกแล้วครับ <laughs> อีกแล้วครับ โอ้งานนี้ เสี่ยงมากเลย อันนี้คิดแป๊บเดียวก็ยกเลยครับ ต้องอะไรมากมาย เล้าไก่ครับ อ๋อมันไปเรื่อยๆครับ คลิปยาวหน่อยครับ จะถึงที่หมายไหม ผมมาลุ้นกันครับ สังกะสีเริ่ม ลอยไปข้างบนแล้วนั่นนะหลุดไปข้างบนแล้วนั่นนะ ถ้ามือนิ่งไม่เป็นไรครับนี่กระบอกมันลงเองครับซีลไม่ค่อยดีแล้วมันหนักด้วยครับน่าจะเป็นโอ้ยเป็นตันหรือเปล่าครับนี่ไม้เยอะอยู่นะ ตันกว่าแล้วนี่ เหลืออีก 5-6 เมตร ลุ้นครับ ลุ้น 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 ถึงแล้วครับ ถึงจุดหมายแล้ว ประหยัดเวลาครับ ถ้ารื้อทำใหม่นี่หมดเวลาเป็นวันนะ นี่ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ เอาลง ลง เอาดูทิศทางให้มันถูก ให้เสาตรงกันกับยุ้งครับ ยุ้งฉาง ได้ยัง ได้ยัง เอา ลงแล้วครับ ได้แล้วครับ ได้แล้ว เสียดายครับ ไม่ได้เอาดินมาลงก่อน คิดปุ๊บปั๊บก็ทำเลยครับ นี่ เครื่องจักรเรามีแล้ว หาอะไรมาหนุนเอาก่อนครับ ยังไม่ตรงครับ ยังไม่ตรง เอาหันใหม่ หันใหม่รอบหนึ่ง ไปหลังนิดนึง โอ้โห เริ่มบุบเริ่มเบี้ยวหมดเลยครับ ตอนมาในทรงยังสวยอยู่เลย ตอนนี้มียุบมีอะไรหมดแล้วครับ ปลอกปอกเปิกหมดแล้วมั้ง สังกะสีนู่นนะ อะไรครับ เดี๋ยวซ่อมเอา ดีกว่ารื้อใหม่ครับ รื้อใหม่นาน จะเอาไก่มาเลี้ยงครับ ข้าวเหลือทุกวันเลย เสียดายข้าวครับ เลี้ยงแค่ 4-5 ตัวก็พอแล้วครับ ปล่อยไม่ได้ ปล่อยหมากินหมด อ้าว ยังไม่ทันไรเลย หมาเข้าตัวหนึ่งแล้วนั่นนะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ